ฮัลโหล ฮัลโหล ฮะ ผม ไม่ไปแล้ว มีอยู่กับแม่โสระพี กำลังจัดระเบียบ กลับมาคืน กลับมาคืนกลับมาถ่ายคลิป ก็มีสองตัวเล็กๆไงเห็นไหม ยังมี ยังไม่ได้ไป
เราได้อัญเชิญ เจ้าแม่โสระพีกับเจ้าแม่โสรดานะครับ มาอยู่ที่อ่า
เนี่ยลุงพลก็ทำการอะไรเมื่อกี้จุดธูปนะครับจุดธูปไหว้แม่จะอัญเชิญ
อัญเชิญ อัญเชิญ ขันห้า อัญเชิญพ่อแม่โสระพีกับโสรดามาอยู่คู่กันครับ
ครับไปอยู่คู่กันเนาะเดี๋ยวชอบกัน
ก็เป็นความเชื่อของภาคอีสานแล้วเนาะไม่ว่าจะภาคอีสานแล้วเนาะทุก
ค่ะ
ทุกภาคครับทุกภาค
ภาคครับทุกภาคก็มีความเชื่อส่วนตัวครับ
ทั่วประเทศทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
สถิตอยู่ที่
ทั่วประเทศเลย
เลยแหละครับ
นี่เหมือนเดิมนะพี่อ๋อ
อ่าก็จะอยู่แบบนี้ต่อเนาะ
ค่ะอยู่ที่นี่ตลอดเลย แม่โสระพีก็
ไปไหนวะ
ก็พอแล้วนะคะคลิปนี้ก็ เสร็จแล้วมั้งคะพิธีนะ
เสร็จแล้วครับ
อ๋อ
นี่เสร็จแล้วครับ
อันนี้ก็
เพิ่งมานะครับ
ค่ะ
อ๋อ
อัญเชิญเจ้าแม่โสระพีใช่ไหมคะ
ใช่ครับแม่โสระพีเนี่ยครับที่เป็นส่วนอีกส่วนหนึ่ง
อ๋อ ยังเหลืออยู่เนาะค่ะเนาะ ท่านสิงสถิตอยู่ที่นี่เหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ